กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ ดิฉันนางสาวประภาภรณ์ โรจน์ศิริรัตน์จะขออนุญาตนำเสนอแนวทางการจัดการความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาค่ะ สำหรับเรื่องของความเหลื่อมล้ำทางการศึกษานะคะ ประการแรก เรื่องของความหมายแล้วก็ประเทศประเภทของการเหลื่อมล้ำทางการศึกษาเองเนี่ยความหมายนะคะในการวิจัยในครั้งนี้เองเนี่ยเราพบว่าการเหลื่อมล้ำทางการศึกษานั้นก็คือการที่ประชาชนในวัยเรียนเนี่ยค่ะขาดโอกาสในการเข้าถึงการศึกษา รวมถึงการขาดโอกาสในการเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพด้วยนะคะนอกจากนี้แล้วเนี่ยการขาดโอกาสดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่าฐานะทางเศรษฐกิจบ้านของครอบครัวนะคะของประชาชนในวัยเรียนดังกล่าวรวมถึงความแตกต่างระหว่างสภาพสังคมหรือครอบครัวที่พวกเขามาค่ะประการที่สามคือ ความเหลื่อมล้ำที่เกิดจากการบริหารจัดการทรัพยากรทางการศึกษาค่ะ จากสไลด์นี้นะคะจะเห็นได้ว่าความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาในด้านโอกาสทางการศึกษาหรือเรียกได้ว่าการขาดโอกาสในการเข้าถึงการศึกษานั้นเกิดจากปัญหาหลักๆอยู่สามเรื่องด้วยกันค่ะปัญหาแรกคือเรื่องของความยากจนนะคะส่วนของความยากจนเองเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นปัญหาหลักของการที่เด็กที่อยู่นอกระบบการศึกษาไม่สามารถเข้าถึงการศึกษาได้เลยนะคะประการที่สองเองเรียกได้ว่าเป็นปัญหาต่อเนื่องกันก็คือเรื่องปัญหาในการเดินทางมีเด็กๆหลายคนนะคะที่ต้องเดินทางถึงวันละ ยี่สิบ กิโลเพื่อที่จะต้องไปเรียนหนังสือที่โรงเรียน โดยที่ไม่มีโรงเรียนใกล้บ้านเลยนะคะประการที่สามที่เป็นปัญหาที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือเรื่องของปัญหาเด็กกำพร้าจะเห็นได้ว่าจากการวิจัยเองเด็กกำพร้าหรือเด็กที่ไม่มีครอบครัวคอยสนับสนุนและดูแลนะคะเด็กเหล่านี้จะอยู่นอกระบบการศึกษาค่อนข้างเยอะมากจะอยู่ใน ลิสต์ที่มีสถิตินะคะเรื่องของตัวเลขต่างๆเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเด็กเล็กกลุ่มเด็กปฐมวัยที่ขาดแคลนทุนทรัพย์สามารถที่จะดูได้จากการ วิจัยนะคะของหลายๆสถาบันด้วยนะคะ แผนภาพถัดไปนะคะเป็นแผนภาพที่แสดงถึงกลุ่มผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษาและการขาดแคลนทุนทรัพย์ทั่วประเทศจะเห็นได้ว่ากลุ่มเป้าหมายเองอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างของกสศที่พยายามเข้าช่วยเหลือนะคะ ที่จะทำให้เด็กที่อยู่นอกระบบการศึกษาเข้ามาอยู่ในระบบการศึกษาเองเนี่ยช่วยได้ประมาณสัก ยี่สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ปัญหาประการที่สองนะคะก็คือความเหลื่อมล้ำประเภทที่เรียกว่าความเหลื่อมล้ำเรื่องของคุณภาพทางการศึกษาค่ะโอกาสในการเข้าถึงเป็นเรื่องหนึ่งนะคะเรื่องของคุณภาพในการศึกษาเองเนี่ยขึ้นอยู่กับเรื่องของต้นทุนขึ้นอยู่กับงบประมาณด้วยและที่สำคัญมากที่สุดคือการขาดแคลนทรัพยากรที่เรียกว่าคุณครูของเรานะคะเราจะมองเห็นได้ว่าตัวอย่างสัดส่วนของคุณครูเองเนี่ยต่อโรงเรียนขนาดเล็กนะคะคุณครูต้องดูแลนักเรียนถึงแปดสิบคนโดยมีคุณครูเพียงแค่ห้าคนเท่านั้นนะคะลำดับที่สามค่ะลำดับที่สามเป็นเรื่องของความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาในด้านการบริหารจัดการทรัพยากรทางการศึกษาเช่นเดียวกันนะคะอัตราส่วนของนักเรียนต่อคุณครูหนึ่งคนที่สอนในระดับประถมศึกษาเองและระดับมัธยมศึกษาเองจำนวนครูต่อนักเรียนเองก็ไม่ได้สัดส่วนและการไม่ได้สัดส่วนดังกล่าวนั้นก็ทำให้คุณภาพการศึกษานั้นมีความเหลื่อมล้ำระหว่างนักเรียนที่มีรายได้สูงนะคะมาจากครอบครัวที่มีรายได้สูงถ้าเทียบกับนักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ค่ะ ในการวิจัยฉบับนี้มีการศึกษาตัวอย่างความเหลื่อมล้ำในต่างประเทศนะคะแน่นอนว่าประเทศไทยไม่ใช่ประเทศเดียวนะคะที่มีปัญหาเรื่องของความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาค่ะประเทศสหรัฐอเมริกาก็เป็นประเทศหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องของความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาเช่นกันนักเรียนส่วนใหญ่ในโรงเรียนรัฐเองในสหรัฐอเมริกาเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มนักเรียนที่ยากจนนะคะและพอเป็นนักเรียนที่ยากจนปั๊บอัตราการสำเร็จการศึกษาระหว่างเด็กด้อยโอกาสกับเด็กทั่วไปเนี่ยก็มีช่องว่างสูงสุดนะคะห่างกันถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะแต่ตรงนั้นเองก็เรียกได้ว่าเป็นการจุดประกายนะคะว่าทางแต่แต่ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะสามารถที่จะจัดการอย่างไรโดยการวิจัยได้ลงไปดูโมเดลนะคะเช่น Teach for America ซึ่งโมเดลนี้ก็เป็นหนึ่งในโมเดลที่ประเทศไทยรับมาใช้เหมือนกันเรามี Teach for Thailand นะคะ Teach for America มุ่งเน้นในเรื่องของการเข้าถึงตัวอย่างเช่นสร้างคุณครูให้มีจำนวนมากขึ้นมีโอกาสในการเทรนนิ่งในภาคปฏิบัติก่อนที่จะสอนจริงและใช้เวลาเพียงแค่สี่ปีเท่านั้นเพื่อจะสร้างคุณครูที่มีคุณภาพค่ะมาตรฐาน Summit เองเป็นอีกมาตรฐานหนึ่งที่ใช้ในสหรัฐอเมริกาค่อนข้างเยอะมากมีประมาณสิบเอ็ดโรงเรียนนะคะในกรุงวอชิงตันดีซีรวมถึงแคลิฟอร์เนียด้วยเขาค่อนข้างมั่นใจว่าเด็กของเขาถึงแม้ไม่ได้มาจากครอบครัวที่มีฐานะร่ำรวยนะคะสามารถที่จะเข้าถึงการศึกษาในระดับอุดมศึกษาได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะสำหรับประเทศถัดไปเป็นประเทศจีนนะคะเด็กนักเรียนที่เรียนจบในชั้นมัธยมปลายถ้าเทียบกับเซี่ยงไฮ้และชนบทเองเนี่ยเรียกได้ว่าเปอร์เซ็นต์ที่ห่างกันค่อนข้างสูงมากนะคะเซี่ยงไฮ้มีโอกาสถึงประมาณ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่เด็กที่ชนบทมีโอกาสไม่ถึงร้อยละห้าในการเข้าเรียนระดับอุดมศึกษาด้วยค่ะส่วนแนวทางที่จีนใช้นั้นก็จะเป็นเรื่องของการสร้างโครงการโรงเรียนดีนะคะมีคุณภาพที่ดีด้วยโดยมีการวัดระดับแล้วก็มุ่งเน้นถึงดูถึงเรื่องของปัญหาในแต่ละโรงเรียนว่าเขามีปัญหาตรงไหนและมีการแจ้งมายังรัฐบาลนะคะว่ารัฐสามารถเข้าช่วยตรงไหนได้บ้างเพื่อจะเป็นการแก้ปัญหาที่ตรงจุดค่ะ และมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นโครงการจับคู่โรงเรียนที่เข้มแข็งกับโรงเรียนที่อ่อนแอ รวมถึงการจับคู่โรงเรียนที่มีคุณภาพกับโรงเรียนที่ต้องการการพัฒนาคุณภาพ ซึ่ง มีการวัดผลนะคะว่าโรงเรียนที่มีคุณภาพนั้นสามารถช่วยเหลือโรงเรียนที่ยังต้องการพัฒนาคุณภาพได้หรือไม่ ถ้าไม่ได้ก็มีการเปลี่ยนโรงเรียนค่ะลำดับถัดไปเป็นบุคลากรที่สำคัญที่สุดนะคะที่จะช่วยในการลดเรื่องของความเหลื่อมล้ำในทางการศึกษา ก็คือบุคลากรทางการศึกษานั่นเองค่ะ บุคลากรทางการศึกษาคุณครูและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องอื่นๆ มีส่งผลต่อเรื่องการจัดการเรียนรู้ที่มีคุณภาพนะคะการวิจัยในเฟสนี้เราวิจัยศึกษาถึงระบบการศึกษาที่ดีที่สุดนะคะ ห้า ระบบคือออสเตรเลีย แคนาดา ฟินแลนด์ เซี่ยงไฮ้ แล้วก็ญี่ปุ่น ซึ่ง ห้า ระบบนี้เน้นถึงเรื่องการพัฒนาครู และเขาตั้งเป้าหมายเรื่องของการสร้างคุณครูที่พร้อมต่อการสอนทันทีค่ะ ถัดไปเป็นเรื่องของประเทศที่ยกตัวอย่างนะคะ ห้า ระบบหลักๆ เขามุ่งเน้นเรื่องของการสรรหาคุณครู และการพัฒนาคุณครูอย่างต่อเนื่อง จะเห็นได้ว่าทั้ง ห้า ระบบประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟินแลนด์ จีน สิงคโปร์ ออสเตรเลีย แคนาดาเองเนี่ย มุ่งเน้นเรื่องของการสร้างความน่าเชื่อถือของวิชาชีพครู มีการสร้างแรงบันดาลใจ รวมถึงค่าตอบแทนที่เยอะมากนะคะลำดับถัดไปเป็นเรื่องของการพัฒนาครูนะคะ จะสังเกตได้ว่าผลลัพธ์ทางการศึกษาในประเทศที่ยกตัวอย่างมานะคะ เขามีจุดร่วมที่ไม่แตกต่างกันนะคะ ตัวอย่างเช่นเรื่องของการมุ่งเน้นในการผลิตครูตามจำนวนที่ต้องการนะคะ มีระบบคัดเลือกคุณครูที่ค่อนข้างเข้มงวดนะคะ เน้นถึงเรื่องการปฏิบัติ มีการให้อิสระคุณครูในการออกแบบการเรียนการสอนการประเมินที่เน้นตัวเด็กเป็นสำคัญ มีการสร้างแรงจูงใจทั้งคุณครูด้วย ต้องการจะดึงคนเก่งเข้ามาทำงานนะคะ แล้วก็ ให้เรื่องของค่าตอบแทนค่อนข้างสูงค่ะ ถ้ากลับมาดูแผนภาพนโยบายและยุทธศาสตร์ อววนเอง ซึ่งมุ่งเน้นในการสร้างคนในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และเรื่องอื่นๆด้วยนะคะ เรามุ่งเน้นเรื่องของการพัฒนาคนนะคะ พัฒนาการวิจัยการสร้างนวัตกรรมต่างๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการเรียนการศึกษาและการจัดการเรียนรู้ด้วยค่ะ แนวทางการแก้ไขความเหลื่อมล้ำระบบการศึกษาจากการทบทวนวรรณกรรมของการวิจัยฉบับนี้ เราต้องเน้นในการปรับระบบบริหารการศึกษา ปรับเรื่องของงบประมาณ ปรับเรื่องการสร้างการควบรวมโรงเรียน โดยสร้างองค์ความรู้ที่ละเอียดอ่อน โดยมีคุณครูผู้บริหารโรงเรียนเป็นผู้ที่เข้ามามีส่วนร่วม มีการคำนึงความต้องการของผู้เรียนนะคะ และมีการพัฒนาระบบเทคโนโลยีดิจิทัลด้วยค่ะกล่าวโดยสรุปนะคะ แนวทางการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาจากการวิจัยฉบับนี้ เราต้องสร้างโอกาสในการเข้าถึงการศึกษาที่มีความเท่าเทียม และบวกกับเรื่องของการสร้างคุณภาพการศึกษาที่เท่าเทียม สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือผลลัพธ์ที่ตามมานั้น คือผลลัพธ์ของการศึกษาที่เท่าเทียมนั่นเองค่ะ